แล้วคุณส่งให้ใคร
ทั้งสห้าอำเภอคือขอส่งนะหลักๆคือประมูลเข้าในอย่างโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะ
และใครเป็นคนซื้อของคุณแล้ววิธีการขายของคุณคือ
โม่อย่างไรอย่างมันจะส่งวันละพันถุงนะเข้าในจุดนี้
ก็ใบไม้ใบไม้ก็จะเป็นอันนี้นะก็จะเห็นเป็นลายใบไม้อยู่เลย ตอนนี้เรายังไม่เริ่มใช่ไหมคะกินข้าวกันก่อนค่ะ
ของงานงานงานเนี่ย นี่ก็
เอาเหรอ
นี่งานเขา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 จะหู้เขา
กาแฟครับ
นี่กี่เขามาสวยแล้ว
เหมือนเหมือนว่ากาแฟกัน กาแฟ
แล้วคุณเอามาขายต่อนี่คุณปลูกเอง
แผงอะไรก็
แล้วอาจารย์คนนี้ เขาทำเรื่องบันเทิงทำเรื่อง หลายๆเรื่องอ่ะเรื่องใบไม้เนี่ยก็ช่วยชุมชน ที่ก็ตรงมีลาย แล้วก็ทีอ่ะคือพี่อ๋อยอ่ะ ถามว่าเราอ่ะต้องไปการที่จะเลี้ยงช้างให้สมบูรณ์มากกว่าแล้วก็มาขายเยอะๆให้เรา ไม่เครื่องทำ
บ้านปลูกพืชคอนโดนะครับใส่กระถางนะครับ เป็นการ ประหยัดเงิน นะครับค่าใช้จ่าย อีกอย่างที่สำคัญก็คือว่ารายได้จากการขายขี้ช้างมูลช้างดินผสมขี้ช้างเนี่ยครับก็เอาเงินตัวนั้น นำมาซื้ออาหารเลี้ยงช้างต่อครับ
อู้ได้อู้กับน้อง
อันนี้คือคือนำสิ่งที่ที่ที่จริงๆแล้วถ้าว่ามันมันสิ่งที่มัน จริงๆก่อนหน้านี้มันไร้ประโยชน์เลยนะครับก็คือขี้ช้างก็เอาไปกองรวมกันไว้เฉยๆนะครับตอนนี้คือว่าผู้บริหารก็มองความสำคัญว่าการนำขี้ช้างเนี่ยมาผสมกับดินนะครับแล้วก็นำมาวิเคราะห์ตรวจสอบว่าคุณภาพปุ๋ยหรือว่า ดินผสมขี้ช้างเนี่ยนะครับอยู่ในคุณภาพที่สามารถจะไปปลูกผักต้นไม้ได้ไหมนะครับตอนนี้นะเราจะไปทดลองที่แปลงผักนะครับและอีกอย่างก็คือตอนนี้ผมจะไปลองกับแปลงทุ่งนาปลูกข้าวครับ ครับโยนหว่านลงไปที่แปลงนาเนี่ยมันง่ายนะครับ สำหรับชาวนาเขาคิดแบบนี้เขาอยากได้แบบนี้ครับเพราะว่ามันมันโยนง่าย นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองที่ตำบลประแดดนะครับในเรื่องของแปลงปลูกผัก แล้วก็แปลงปลูกข้าวนะครับ ตัวนี้
ช้างแล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดของแม่โจ้แล้วสามารถ ตัดแบ่ง ครึ่งแล้วนำไปปลูกได้เลย นะคะอันนี้เป็นไอเดียของทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ทางเซ็นทรัลพัฒนาก็ช่วยช่วยช้าง ช่วยเราเลี้ยงช้างด้วยนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากมูลช้าง สามเนี่ยเราสูญเสียเรื่องของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไม่มานะเราก็ไม่มีเงินที่จะมาช่วยเลี้ยงช้างหรือว่าดูแลช้างและช้างที่แม่สามีตั้งหกสิบแปดเชือกคนอีกเป็นร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์เนี่ยเราคิดมาได้ตั้งแต่ปีหกสามแล้ว หกสาม หกสี่ หกห้านะคะเราค่อยๆพัฒนาเพราะว่าโรงปุ๋ยแห่งนี้เป็นโรงปุ๋ยเก่าที่คุณพ่อพี่อ๋อยได้เคยได้เคยทำปุ๋ยมาก่อนแต่ไม่มีการพัฒนาคือมูลช้างที่เอามาเข้าโรงปุ๋ยในสมัยพ่อพี่อ๋อยเนี่ยจะเป็นมูลช้างล้วนๆที่เติมจุลินทรีย์ให้ย่อยได้ไวขึ้นนะคะแล้วก็เอามาทำปุ๋ยเลยเอาไปบำรุงผักได้นะคะแต่ว่า ปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์เนี่ยให้มีประโยชน์กับพืชมากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะ พืชที่เป็น พืชเศรษฐกิจต้นไม้ที่เป็น ต้นไม้ที่เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะคะอันนี้เราสนใจมากอย่างเช่นพวกต้นกาแฟนะคะหรือว่าแม้แต่ต้นลำไยลิ้นจี่ ดอกไม้ที่เป็นสวนดอกไม้ใหญ่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเขาจะต้องใช้ปุ๋ยไปบำรุง แล้วเราอยากให้เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งมันจะทำให้ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็วิ วิทยาเขตแพร่ด้วยนะคะ ทำหลายเรื่องในเรื่องการปรับสูตรของกระดาษ สูตรของ ปุ๋ยที่จะมามาบำรุงพืชนะคะอย่างที่ท่านเห็นนี่ มูลของวัวนะคะแล้วก็มีแหนแดงด้วยนะคะอันนี้จะเหมาะกับไม้ผลในขณะที่อีกสูตร พืชผักทั่วไปพืชผักทั่วไปนะคะทีนี้หลังจากที่เราได้มาแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เรื่องของงานวิชาการข้อธาตุอาหารที่อยู่พันธุ์พืชได้จริง แท้ขนาดไหนอันนี้ต้องมีงานวิชาการเข้ามานะคะตอนนี้เราก็มีการเลี้ยงไส้เดือนด้วยนะคะเพราะว่า เราได้รับความร่วมมือนะคะจากทาง แม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะคะเราเริ่มเลี้ยงมาได้หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ขยายจะทำฟาร์มไส้เดือนด้วยนะคะตอนนี้มีทั้งมูลมูลวัวมูลไส้เดือนแล้วก็ มีมูลช้างอีกนะสามอย่างเนี้ยจะทำให้ เราได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพและเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับที่จะให้บริการ เกษตรกรต่อตัน ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเก็บได้เป็นปุ๋ยมูลช้าง คิดดูว่าวันละห้าตัน วันละห้าตันนะคะ เดือนจะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ผสมให้มีปริมาณได้มากขึ้นอีกนะคะ แล้วจากปุ๋ยมูลช้างอ่ะ มันก็ไปสร้างนวัตกรรมใหม่ เช่นเราทำกระถาง ตอนนี้ทำกระดาษทำกระถาง แล้วก็มีความร่วมมือกับชุมชนนะคะ วิสาหกิจชุมชน คือเราไม่ได้ทำทุกอย่าง ให้กับชุมชน แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะ เราเป็นคนเลี้ยงช้าง เราจะ ต้องตั้งใจที่จะเลี้ยงช้างให้มีสุขภาพดี แล้วมีความเป็นอยู่ที่ดี ให้มีอายุยืนยาว อันนั้นคือหน้าที่ของคนเลี้ยงช้าง แต่นอกเหนือจากนั้นที่ช้างเขาให้เรา ก็คือในส่วนของมูลช้างที่มันมากมายมหาศาล ตัวโตตัวใหญ่กว่าสัตว์ทุกชนิด สามารถที่จะ เอามาเข้าทำปุ๋ยได้วันละเป็นสิบสามสิบตัน สิบยี่สิบสามสิบตัน ทำปุ๋ยได้นะคะ แล้วก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรได้ สองสามปีที่ผ่านมา เราไม่ได้จำหน่ายนะคะ เราแจกฟรีให้กับนักท่องเที่ยวที่มาที่ปางช้างแม่สา จะเห็นว่าเราจะเอาใส่ถุงนะคะ แล้วก็เอาใส่ในตะกร้าผลไม้ที่เราจำหน่าย แล้วให้ ทุกคนเนี่ยนำกลับไปใช้ที่บ้าน อันนี้เราเริ่มมา สองสาม ปีแล้วนะคะ แต่ต่อไปนี้เนี่ยถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เราอาจจะต้องทำการตลาด และเราอาจจะต้องจำหน่ายอย่างจริงจัง เนื่องจากว่าตอนนี้ปางช้างแม่สาก็ยังไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ การท่องเที่ยว ก็ดีขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้ถึงกับว่า เราจะสามารถ เลี้ยงช้างโดยที่ ใช้การท่องเที่ยวนำ เพราะฉะนั้น เกษตรตรงนี้แหละค่ะ หรือว่าเรื่องของปุ๋ยต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งดินผสมปุ๋ยนะคะ ดินผสมที่จะไปปลูก ล้วนแต่เป็นความหวังของเราที่จะนำรายได้เข้ามาเลี้ยงช้างให้พอเพียงนะคะ แล้วผลที่จะท้อนกลับไปสู่คนไทยก็คือ คุณก็จะได้รับความปลอดภัย บริโภคของที่ มีคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ไม่มีสารเคมีค่ะ ก็เป็นข้อดีของการที่เราจะมาทำงานร่วมกันในวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายนะคะ เดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ล้านบาทนะคะ เนื่องจากว่าช้างอ่ะกินเยอะ ช้างเขาก็จะกิน เชือกหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย กิโลกรัมต่อวันนะคะ เพราะนั้นมูลช้างที่ถ่ายออกมาก็ได้เป็นร้อยกิโลเหมือนกัน แต่แล้วเราก็จะต้องจ้างคนเนี่ยตามเก็บ
อืม
ตามเก็บไว้นะคะ ตามเก็บไว้ ถ้าเราปล่อยให้ย่อยสลายไปตามธรรมชาติ มูลช้างตัวนี้ตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็นดิน ถ้าจะกลับกลายเป็นดินก็จะกลับไปบำรุงต้นไม้ในปางช้างในที่สุดนะคะแต่ว่าเราเนี่ยอยากได้ประโยชน์ให้มากกว่านั้น อยากจะเผยแพร่เรื่องราวดีๆ แล้วก็อยากจะแบ่งให้กับ เกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าทำไร่ทำนาทำสวน ทางช้างก็จะมีการปลูกข้าว เราจะปลูกข้าวเหนียวเลี้ยงช้างในทุกๆปีนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่สาม เราก็ใช้ปุ๋ยมูลช้างบำรุงข้าวของเราเหมือนกันเป็นข้าวอินทรีย์ ช้างก็ได้กินข้าวอินทรีย์ คนเลี้ยงช้างก็ได้กินข้าวอินทรีย์เช่นกันค่ะ ได้ยินมานะคะ ก็เป็นที่นิยมก็คือปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยก็มีราคา มีราคานะคะ แล้วก็มีฉี่ไส้เดือนด้วยนะคะ ที่เขาใช้ นิยมใช้แล้วก็มีราคาค่อนข้างดีอ่ะจะเป็นถุงไม่ใหญ่นะคะ ที่ขายกันในท้องตลาด เราได้รับคำแนะนำนะคะ จากอาจารย์ทางแม่โจ้นะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะ เลี้ยงไส้เดือนทำเรื่องของมูลไส้เดือนเนี่ยควบคู่กันไปกับกับปุ๋ยมูลช้างในโรงเรือนนี้เลย ตอนนี้เราแยกกันอยู่เป็นฟาร์มไส้เดือนนะคะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยเราอาจจะอาศัย สิ่งที่ สิ่งที่ย่อยสลายจากโดยตรงเลยนะ เราอาจจะทำบ่อ ข้างในนี้เลยให้เรื่องของไส้เดือนเนี่ยมาอยู่มาอยู่ด้วยกับมูลช้างนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นเป็นความคิดนะคะ ที่เราได้รับคำแนะนำมาจากอาจารย์ แล้วในเรื่องสูตร ต่างๆเนี่ย ทางแม่โจ้จะเป็นคนที่มาสอนเราทำนะคะ มาสอนเราทำอย่างเรื่องไส้เดือนวันนี้เราก็มีวิทยากรนะคะ คุณมานะมาจากทางแม่ฟ้าหลวงที่มาสอนขั้นตอนต่อไปของเราก็คือหลังจากที่เราเลี้ยงไส้เดือนได้สำเร็จแล้วเนี่ย วิธีจัดเก็บ มูลไส้เดือน แล้วก็จะนำมูลไส้เดือนนั้นอ่ะไปใช้ทำอะไร จะไปจัดเก็บยังไงนะคะแล้วจะมาผสมกับมูลช้างยังไง อันนี้ก็จะต้องเป็นการพัฒนาต่อไปที่เราต้องทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางแม่โจ้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่เรารอเวลาที่เราต้องร่วมกับ นักวิจัยหรือว่านักวิชาการหรือว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของที่เรามีนะคะเราไม่อยากเหมือนกับว่า ขายมูลช้างหมายถึงว่ามาตักมูลช้างสดๆขายอย่างนี้คุณก็จะได้กิโลละสองบาท ถูกไหมคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนา ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยเราสามารถพัฒนาขึ้นมาได้แล้วในระดับกิโลละยี่สิบบาทตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมาทำเรื่องของกระถาง นะคะเรื่องของกระดาษ ตอนนี้เซ็นทรัลซื้อกระดาษเราไปทำการ์ด ไปทำการ์ดไปทำของขวัญให้กับลูกค้าใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปนะคะ เซ็นทรัลใช้ กระดาษมูลช้างของเรา ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย แผ่นในการทำของขวัญ เราก็ได้รับเงินมาหลายแสนบาทในการที่จะมาช่วยเหลือในการที่จะเลี้ยงช้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่า สินค้าให้ได้ราคาเพียงพอกับที่เราจะต้องมาเลี้ยงช้างพูดง่ายๆก็คือสินค้าของปางช้างแม่สา ที่ร่วมกับชุมชนนะคะ จะต้องขาย ได้ทั้งปริมาณแล้วก็ ได้ทั้งราคา นะคะ ถึงจะนำมาเลี้ยงช้างได้คุยกันว่าเป็นหลักแสนหรือว่าหลักล้าน เราถึงจะอยู่ได้ค่ะ
อืม
สองบาท บาทสองบาทนะคะ
ซึ่งไม่พอ
ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ แต่พอเรามาผสมแกลบรำหรือว่ามาผสมแบบนี้นะคะก็อย่างต่ำก็ยี่สิบบาทน่าจะได้ค่ะยี่สิบบาทนะคะสำหรับถุงประมาณห้ากิโล
มูลช้าง
แต่ว่าถ้าเขาซื้อเยอะเป็นตัน ราคาก็อาจจะลดลงค่ะ
อืมใน
อันนี้จะสิบเท่าเลย นะคะ ราคาจะสูงขึ้นเป็นสิบเท่าเลยค่ะหวังว่าเราจะทำ
อันนี้
มูลช้างอินทรีย์ หรือว่าดินปลูกที่ผสมมูลของสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วก็เป็นปุ๋ยรัก รักโลกนะคะ ไม่สร้างมลภาวะสะอาดปลอดภัยเพื่อชีวิตที่ยืนยาวของลูกหลานเราค่ะ
แต่เรานี้เป็นพื้นที่ในเมืองนะครับ แล้วชุมชนของเราเนี่ยนะครับได้ทำแนวทางตามนโยบายของรัฐบาลก็คือว่าการนำเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ มาใช้ในพื้นที่ตามแนวทางศาสตร์พระราชา ก็คือการปลูกพืชผักสวนครัวในการใช้พื้นที่เล็กๆนะครับหลังบ้านปลูกผักคอนโดนะครับพื้นการดินที่มีคุณภาพนะครับ ท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ ทางแนวทางของภาครัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นประธานนะครับทสมในเรื่องของกระทรวงทรัพย์ทรัพยากรเรามีสมาชิกในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ หกพัน กว่าคนเนี่ยเราจะขยายตัวนี้ให้เขาดูนะครับวัตถุประสงค์ของปางช้างแม่สาที่ให้กับเราไว้หนึ่งนะครับ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ก็คือการนำปุ๋ยนี่แหละมาสร้างรายได้ จากที่เราเอามูลช้างทิ้งไป ตอนนี้ชาวบ้านทำไงต้องมารวมกันละนะครับ มาผลิตปุ๋ย นำไปจำหน่ายเห็นไหมครับ สร้างรายได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ ก็คือแนวทางด้านสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลดเรื่องของสารเคมีลดของต้นทุนต่างๆเนี่ยนี่คือแนวทางของเราที่เราต้องทำข้อที่สามเป็นปัจจัยที่เราสนใจมากที่สุดก็คือว่าช้างเป็นสัตว์มงคลของประเทศเรา นะครับ ช้างคือสัญลักษณ์ของตัวพวกเราเอง ช้างเป็นวัตถุเหมือนเป็นทั้งมงคลเป็นทั้งอะไรต่างๆ ที่เรากราบไหว้ ตอนนี้ การนำขี้ช้างมาสร้างรายได้ แล้วเอาเงินจากการขายปุ๋ยนะครับ มาช่วยสามาช่วยช้างนะครับ ซื้อหารช้าง ควานช้าง พื้นที่โดยรอบ อันนี้คือหัวใจสำคัญ หมายความว่าไงครับ ท่านซื้อปุ๋ยเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ย เท่ากับการทำบุญละ ได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพด้วย นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับตำบลป่าแดดและพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ท่านจะไปดูได้เลยว่าการใช้มูลช้างปุ๋ยขี้ช้างเนี่ยไปปลูกพืชผักสวนครัวจะได้ไหมในพื้นที่สังคมเมืองแต่ยังไงแล้วเราก็จะทดลองกับแปลงข้าวอยู่นะครับเพราะแบบเนี้ย เป็นเม็ดแบบนี้ครับคือเราใช้กับแปลงข้าวได้ง่าย หว่านออกไป นะครับมันกระจายพื้นที่ดีกว่านะครับยังไงแล้วก็ฝากพวกเรานะครับได้สนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมของชุมชนกิจกรรมของปางช้างแม่สาแล้วก็มีแนวทางที่มีความตั้งใจแบบนี้นะครับยังไงก็พวกเราลองลองมาทดลองใช้ก่อนนะครับไม่ดีไม่สมควรไม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะพัฒนาให้ดีที่สุดร่วมกับปางช้างแม่สาครับขอบคุณครับ
ครับเราได้ได้ร่วมกับทางปางช้างแม่สานะครับนำมูลช้างเนี่ยมาเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับ เช่นกระถางนะครับแล้วก็ ที่รองกระถางนะครับ อีกทั้งเราก็ยังทำเป็นที่รองที่รองแก้วนะครับที่รองแก้วแล้วก็ตอนนี้ที่เรากำลังพัฒนาก็คือเรื่องของ การปลูกดินในปลูกพืชในกระถางนะครับที่ย่อยสลายได้นะครับซึ่งจะมีแบบเหมือน เหมือนเป็นมาม่าครับอะครับแล้วก็สามารถเปิดแล้วก็เม็ดพันธุ์แล้วก็หยดนะ รดน้ำปลูกได้เลยนะครับ
ข้างในก็คืออ่าปุ๋ยขี้ช้างค่ะ
ครับข้างในก็จะเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้ช้าง
เป็นดินขี้ช้าง
นะครับ ที่เราได้มาจากที่ปางช้างนะครับ เราจะใช้ในเรื่องของการปลูก ปลูกพืชครับ ส่วนในเรื่องของตรงนี้จะเป็นใบตองตึงที่เราใช้ นำมา ภาชนะนะครับในการใส่อาหารครับ
ที่อ่าอ่าจานใบไม้ อยู่ก่อนแล้ว แล้วก็คือหลังจากนั้นคือเรามีเศษ เศษที่เหลือจากการทำจานเยอะมาก เราก็เลยพยายามอ่าเอามาทำเป็นกระถางกระถางพร้อมปลูกพอดีว่ามีโอกาสจากทางพี่อ๋อยอ่าเราก็เลยแบบเอ่อได้นำตัว ขี้ช้างไปทำเป็นกระถาง เพื่ออ่าเป็นกระถางพร้อมปลูกที่แบบย่อยสลาย
จะได้มีปุ๋ยด้วย
ใช่
ใช่
พร้อมแล้วก็พืชเมล็ดพันธุ์ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นเม็ดดอกอะไรเนี่ยครับในอนาคตนะครับเราก็จะ มีให้ลูกค้าได้ ดูเลือกด้วยครับ
คือต้นทุนมันยังพอดีว่าเราเป็นวิสาหกิจคือเราเรายังทำได้ไม่เยอะอ่าก็ต้นทุนมันก็ยังจมอยู่ที่ค่าแรงอยู่เพราะยังไม่ใช่ระบบอุตสาหกรรมเนาะมันเป็น เรายังทำมือ
ก็ในในส่วนของพวกตัวเนี้ยราคาก็ไม่แพงครับไม่สูงครับแต่ว่ามันมีมีประโยชน์ก็คือสามารถย่อยสลายได้นะครับแทนพลาสติกได้เลย
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสิบ สิบบาทสิบห้าถึงยี่สิบบาทครับพร้อมกับชุด
อ่า
เป็นชุด
กระถาง
มีรองเป็นตัวรอง
ครับรองด้วย สามารถตั้งโชว์ได้ในโต๊ะทำงานด้วยครับ
ประมาณ ร้อยยี่สิบ วันถึง ร้อยหกสิบ
ร้อยยี่สิบ
ที่จะย่อยสลาย แต่ว่ามันมีมีอยู่หลายกลุ่มที่หลายอ่าตลาดที่ต้องการคือย่อยสลายหรือบางกลุ่มที่อยากอยู่บนโต๊ะทำงานนานๆ ก็จะต้องใช้ตัวประสานที่ต่างออกไปเพื่อที่จะอยู่ได้นานๆค่ะมันก็มีหลายกลุ่มอยู่ค่ะ มีอ่าก็แทนนะก็จะมีเจลาตินจากหมึกที่เคลือบเพื่อที่ล้างได้ค่ะ
ครับ
คือพัฒนาขึ้นมาจะทำน่าจะมีทำบอร์ดหรือว่าอะไรในอนาคตค่ะ
ทดลองครับผมแล้วก็ความร่วมมือกับทางปางช้างอยู่ครับ
ผมเนี่ย อ่ามูลช้างที่ผมเขาที่แล้วผมเอาไปแล้วก็ผสมกับเปลือกกาแฟ
ค่ะ
เพราะว่าบนดอยตุงเนี่ยเปลือกกาแฟมันมีเป็นร้อยร้อยตันนะครับผมทำยัง
ใช่ค่ะ
เพิ่มมูลค่าอะไรแค่นั้นนะครับครับผม
ใช่ใช่ไปดูของปางช้างที่ที่มานะ
ทำไว้
ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วก็
ปุ๋ยช่างดีตัวเนี้ยมาออกมาตัวนี้
อันนี้คือดีที่สุดละ
นี่
อ๋อแล้วแบบเราเอาไปใส่ปุ้นเนาะใส่นั่นไว้
เก็บไว้
ส่วนผสมฮะครับผม
เก็บไว้
อันนี้บ่อที่ รอบที่สามแล้วครับผม
อ๋อ
เนี่ยขี้ไส้เดือนน่ะสวย
อ๋อนี่เป็นขี้ไส้เดือน
เป็นเป็นขี้แล้วครับ นะฮะ ถ้าการแห่งพันธุ์แห่งตัวหนึ่งก็คือกิ่งเก่ง
อืม
ตัวนี้นะครับ เราพัน
จำแลตัวไม่ใช่ป๊อก
กินตะลุ่มมาขี้ตำบล
อ่า
กินข้างล่างมาขี้ข้างบน
แล้วกินอะไรอ่ะ
ก็กินเดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้น่าจะเกือบจะหมดแล้วครับ
กินอะไร
ตัวนี้นะ
พี่จอย
ไอ้เปลือกกาแฟครับผม
อ๋อ
ผสมกับขี้ช้างของเรา
ผมเลยบอกว่า ต่อไปเนี่ย คือมันต้องผสมเปลือกกาแฟเพราะกาแฟมันมีติดช่วงๆถ้าหมดกาแฟแล้วเขาจะใส่ไง นะครับเพราะฉะนั้นคือเอา
เอาให้เขากิน
ขี้ไส้เดือนอย่าง
อย่าง
เดียว
พยายามปรับตัวไปว่าให้กินไส้เดือน คือคือกิน
กินที่
ขี้ขี้
ขี้ช้างอย่างเดียว
ขี้ช้างอย่างเดียวครับ